เหตุใดเจ้าถึงขัดขวางไม่เลือกผู้อื่น
กระหม่อม
แต่ก่อนท่านรู้สึกละอายใจต่อข้าไง เจ้าอยากจะพูดอะไร ก็พูดมาเถอะ
สิ่งที่กระหม่อมอยากพูด องค์หญิงก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้ว
ท่าทางของเจ้านี่มันอะไรกัน ทำไม แต่งเข้ามาเป็นเชื้อพระวงศ์ทำให้เจ้ารู้สึกอึดอัดใจอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่พะยะค่ะ กระหม่อมพื้นเพยากจน เดิมทีสามารถพึ่งพาองค์หญิงได้ แต่ว่ากระหม่อมเป็นลูกผู้ชายอกสามศอก อย่างน้อยก็อยากเป็นคนที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับองค์หญิงได้ เช่นนี้ ยามที่องค์หญิงเหนื่อย ก็จะได้มีคนให้พึ่งพิง แล้วกระหม่อมก็จะได้ไม่ต้องเป็นแค่ภาระที่เกาะองค์หญิงกินเท่านั้นด้วย
เจ้าแค่คิดจะใช้อำนาจของข้า ยกระดับตัวเองก็เท่านั้น เหตุใดต้องพูดให้สวยหรูด้วยล่ะ บุรุษอย่างพวกเจ้าอย่ามาพึ่งพาผู้มีอำนาจ คำโกหกประเภทไหนก็พูดได้ทั้งนั้น
ใต้เท้าเผย ท่านเป็นถึงราชบุตรเขยทำเช่นนี้กับพระชายารอง ควรถูกลงโทษเช่นไรกัน
ข้าได้ยินมาว่าพระชายาฉินมีเรื่องเดือดร้อนก็เลยมาช่วยเหลือ
ราชบุตรเขยมาตามคำสั่งข้า เหตุใดถึงมีคนกล้า ให้ร้ายซึ่งหน้าเช่นนี้ได้ ท่านชอบนางเหรอ
ข้า ตัดใจจากนางไม่ลงนิดหน่อย
ท่านกับนางเป็นอะไรกัน
เพื่อนสมัยเด็กที่โตมาด้วยกัน
แล้วนางรู้หรือไม่ว่าท่านตัดใจจากนางไม่ได้ หากนางรู้ เหตุใดถึงถอนมั่นล่ะ
ท่านพ่อป่วยจากไป ปีนั้น ข้าถูกท่านอาผลักไส ไม่ได้รับตำแหน่งหน้าที่สำคัญคนในตระกูลของนางต่างหากที่ถอนมั่นแทนนาง ดังนั้นพวกเราถึงได้
ดังนั้นพวกท่าน รักแต่ไม่อาจสมหวัง ข้าเลยกลายเป็นอุปสรรคสินะ
องค์หญิง
เอามาง่วมา
องค์หญิง ข้ากินมะง่วนนี่แล้วผื่นจะขึ้นนะ
ฮะ รุนแรงถึงเพียงนั้นเลย
ใช่
รีบไปเปลี่ยนอาหารจานนี้เร็วเข้า แล้วบอกห้องเครื่องด้วยว่า จากนี้ไปไม่ต้องทำอาหารที่มีมะง่วอีก
เพคะ
กินมันซะ
องค์หญิง หากกระหม่อมกินมะง่วผื่นแดงจะขึ้นทั้งตัวเลยพะยะค่ะ
ถึงอย่างนั้นก็ต้องกิน นี่คือคำสั่งข้า
กระหม่อมเพิ่งกินอาหารไป ไว้ค่อยกินเถอะพะยะค่ะ
ฉะนั้นประเดี๋ยวค่อยกินแล้วกัน ยังไงซะข้าก็มีเวลา เดินหมากกันสักตาเถอะ เอากระดานหมากมา
เพคะ
เดินหมากสีดำก่อนเปิดกระดานที่ตำแหน่งดวงดาว ผ่านไปกี่สิบปีก็ไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ
ที่แท้การเดินหมากของเขาก็เป็นเช่นนี้มาโดยตลอด รับมือกับเผยเหวินเซวียนในวัยยี่สิบปี ออกแรงแค่หกส่วนก็มากเกินพอแล้ว ช่างเถอะช่างเถอะ ยอมเขาหน่อยดีกว่า ไว้หน้าเขาซะหน่อย
การเดินหมากของหลี่หลงในวัยสิบแปดยังคงแย่สุดๆเหมือนเดิม แต่นางก็ทะนงตนมาแต่ไหนแต่ไรแถมยังเฉลียวฉลาดลูกไม้นี้ของนาง เหตุใดถึงได้เหมือนตอนอายุสามสิบแปดเลย
เหตุใด วิธีการเดินหมากของเขาถึงเหมือนกับตอนอายุสี่สิบเลย
แม้ว่าหลี่หลงจะดูเหมือนเป็นคนทะนงตน แต่ที่จริงแล้วทำอะไรมีหลักการมาก นางไม่มีทางหาเรื่องคนอื่นโดยไร้เหตุผลแน่ แต่ข้ากับหลี่หลงเพิ่งเจอกันครั้งแรก นางกลับเหยียดหยามข้าต่อหน้าซูหลงชิง
ทหารโยนลงไปซะ
พะยะค่ะ องค์หญิง ไป แต่ก่อนหลี่หลงตอนอายุสิบแปดไม่ได้เป็นเช่นนี้
จำได้ว่าตอนอายุยี่สิบเผยเหวินเซวียนอย่างน้อยก็มีความอ่อนไหวไร้เดียงสาอยู่บ้างวันแต่งงานถึงแม้ว่าใบหน้าจะถือว่าสงบแต่สามารถมองออกได้จากสายตาว่าเขาวิตกกังวลมาก
องค์หญิงพะยะค่ะ
แต่บัดนี้เผยเหวินเซวียนเจอข้าไม่ใช่แค่ไม่มีความวิตกกังวล แต่เรียกได้ว่าเป็นท่าทางของคนที่คุ้นเคยกัน หมากกระดานนี้เป็นหมากกระดานสุดท้ายที่ข้าเคยเล่นกับเขาก่อนจะแยกจวนกัน หมากที่เดินไม่จบนั้น
หมากที่เดินไม่จบกระดานนั้น เป็นหมากที่ไม่มีทางไปต่อ กระหม่อมก็แค่ไม่อยากให้องค์หญิงทำลายอนาคตของตัวเองเพราะความบุ่มบามพะยะค่ะ
มีหน้าเขาในตอนนี้ถึงกล้าต่อปากต่อคำกับข้า
มีหน้านางจะรู้ว่าถ้าข้ากินมะง่วนแล้วผื่นแดงจะขึ้น
ข้าไม่ได้ใจกล้าเสียเหลือเกิน
ก็คือ
ก็คือ
ใช้ชีวิตมานานกว่านั้นยี่สิบปีแล้ว
ใช้ชีวิตมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
เช่น
เช่นนี้
อย่างก็ลงตัวแล้ว
อย่างก็ลงตัวแล้ว
หลี่หลงในตอนนี้เกลียดข้าถึงที่สุด คราวก่อนนางเป็นคนออกคำสั่งให้สังหารข้า ตอนนี้ยังสามารถอดทนไม่รีบร้อนฆ่าข้าทันทีได้ นับว่ามีเมตตาอย่างถึงที่สุดแล้วจริงๆยังดีที่ชาตินี้ข้าไม่คิดจะพัวพันอะไรกับนางอีก
ขอถามเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เหตุใดเจ้าถึงขัดขวางไม่ให้ข้า เลือกผู้อื่น
กระหม่อม กระหม่อม
เพราะแต่ก่อนท่านรู้สึกละอายใจต่อข้าไง